เอ่อทีละคนเจ้าบ่าวก่อนแล้วเจ้าสาว เอ่อเป็นผู้อื่นครับ เขาก็คล้องให้ครับพนมมือนิดนึง จะถ่ายหน้า เยี่ยมมากนะครับ <laughs> น่ารักมากนะครับนี่อุตส่าห์เดินทางมาจากโอซาก้านะ โตเกียวเหรอโอเคโอเคโอ้โหนี่
อันนี้นะคะพิธีรดน้ำสัง
อุตส่าห์พูดผิดอุตส่าห์พูดผิด
อันนี้
<laughs> โตเกียวนะโตเกียวนะครับโตเกียวนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอ่อคุณพ่อคุณแม่ครับเชิญนะคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวครับ สวมมงคลแปดครับเชิญหยิบมงคลแปดครับ
เข้าไม่ได้นะ
พร้อมกันนะพนมมือขึ้น ขอ หนึ่ง หกสอง อิสวาสุครับ ผมถือก็ได้ครับถือไปเลยครับอิ สวา สุ โอเค เจ้าสาวด้วย สุโอเคขอบคุณครับ แล้วก็ต่อ
ไปยืนตรงกันได้นะลูก
เอาละครับรดน้ำสังได้เลยครับเริ่มจากคุณแม่นะครับของ เจ้าบ่าวนะครับ อวยพรให้ลูกเสร็จแล้วจะตามด้วยคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวนะครับแล้วก็ตามด้วย ปีชุนและญาติผู้ใหญ่ตามลำดับนะครับคุณโอนิชิด้วยนะครับรดน้ำสังด้วยนะนะครับ เสร็จแล้วครับคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่พักก่อนนะฮะนะครับ คอยด้านล่างครับเดี๋ยวรอพิธีส่งตัวนะครับ เชิญเลยนะครับรดน้ำสังเสร็จลงทางบันไดโน้นได้เลยนะครับทางบันไดโน้นขออนุญาตเป็นทางผ่านลงไปนะครับทางบันไดทางด้าน หันหน้าเข้าขวามือหันหน้าออกซ้ายมือนะครับ
เนี่ยไปยืนข้างๆไปยืนข้างๆอาจ๋าก็ได้ป้าจ๋า
ถ้ามาคู่ก็อวยพรคู่ได้นะครับ
ไปยืนคนละข้างกัน
นะครับ อวยพรคู่นะ
ก่อนมายืนนี่อ้าวน่ะแตงโมมายืนฝั่งนี้
เชิญนะเชิญครับ รดน้ำสังเสร็จเดินลงไปข้างล่างได้เลยนะครับเพื่อจะได้การจราจรไม่ติดขัดนะครับ นะฮะ เดินลงสังเสร็จเชิญลงข้างล่างก่อนนะครับ นะครับนะ ครับขอบคุณคุณโอนิชินะครับนะก็ก็เดี๋ยวเชิญคุณโอนิชิพักได้เลยนะครับอ่ารับรับเลยครับขอบคุณครับ โอเค
อันนี้อันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวอันอันอันนี้อันนี้เพื่อนเจ้าสาว
เชิญพักได้เลยนะครับเดิน รดน้ำสังเสร็จแล้วเชิญด้านล่างเลยนะครับท่านอื่นๆจะได้ร่วมอวยพรนะครับ การรดน้ำสังก็คือการนำน้ำพุทธมนต์มาบรรจุไว้ในสังนะครับนะครับที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ไปเมื่อเช้านี้นั่นเองนะครับ
อันนี้อันนี้เขาจ้างให้เป็นตากล้อง
น้ำสัง นะครับ นะ สังนะครับว่าเป็นอาวุธที่ศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าเทวดานะครับในบรรดาอาวุธสิบสี่เกิดจากการเกษียณสมุทรของเหล่าเทพ
แม่เมื่อกี้นั้นพี่กาพี่การให้ร้อยเยิงอ่ะขอถือรองเท้าให้อ่ะ
นะครับเป็นอาวุธที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์ตามคติตำราจะมี
เกิดเกิดอยู่ฝั่งพี่จ๋านะวันเนี้ย
อาวุธศักดิ์สิทธิ์อยู่สี่อย่างครับ
ที่จริงรองเท้ามันจะได้บอกกับ
นะครับคทาจักรสังและก็ดอกบัว การอวยพรนั้นก็ถือว่าสำเร็จนะฮะในช่วง
การมางัดคออย่างนี้ก่อนบอกทีงานตัวเองเขายังไม่เอาเลยนะ
อวยพร การรดน้ำสังนั่นเองนะครับนะฮะขอเชิญญาติทุกท่านเลยนะครับเดินลงทางบันไดนี้นะครับ
เขา
ขึ้นทางบันไดขวาลงทางบันไดซ้ายเลยนะครับ
เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่งานคุณ
เชิญจากเข้าคิวได้เลยค่ะนะครับเข้าคิวได้เลยนะครับอวยพรนะครับ
คุณต้องถือ เออ
นะครับเจ้าบ่าวของเรานะครับคุณกันพงศ์ชินรุวุฒิพรนะครับคุณการ นะครับการศึกษาก็มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสาขาการจัดการนะครับ
อันอันนี้ช่างส่วนตัวนะคะ เฮ้ยมองไม่เห็น อันนี้อันนี้ผู้จัดการนะคะดูของก่อนนะคะ
ตำแหน่งก็ ทำงานที่บริษัท เอ ไอ เอประเทศไทยจำกัดตำแหน่งตัวแทนบริษัทนะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้เขาเรียกผู้จัดการส่วนตัวดูของก่อนนะคะแต่งตัวสวยมากเลยนะคะ
บริษัทที่ไทยประกันภัยจำกัดตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายภูมิลำเนานะครับเป็นคนกรุงเทพมหานคร นะครับโดยคุณแม่อยู่จันทบุรีคุณพ่ออยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเจ้าสาวคุณประมาพรณนครนะครับหรือว่าคุณจ๋า นะครับการศึกษาปริญญาตรีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับสาขาบริหารธุรกิจการบัญชีปริญญาตรีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับสาขาบริหารธุรกิจการบัญชีเช่นกันนะครับปัจจุบัน นะครับตำแหน่ง การทำงานนะครับ เอ็น ไอ ซี ที Asia Center นะครับบริษัทจัดหางานอเด็กโก้พหลโยธินนะครับตำแหน่งเลขานุการ ปัจจุบันก็ทำงานบริษัท เอ ไอ เอ ประเทศไทยประเทศไทยจำกัดนะครับตำแหน่งตัวแทนผู้ขาย หน่วยลงทุนครับบริษัทที่แท้ประกันภัยจำกัดตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายนะครับนอกจากนั้นยัง รับทำบัญชีอิสระนะครับปัจจุบันก็เป็นผู้ทำบัญชีห้างหุ้นส่วนจำกัด พี ดี จี นะครับภูมิลำเนาก็กรุงเทพมหานครนะครับ เชิญเลยนะครับรดน้ำสังหลังน้ำพุทธมนต์ประสาทพรนะครับ ครับอวยพรเสร็จแล้วก็เดินลงด้านล่างนั่งที่โต๊ะรับประทานอาหารได้เลยนะครับนั่งคุยกันจนกว่า จะถึงช่วงเวลาเลี้ยงฉลองมงคลสมรสนะครับในช่วงกลางวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พี่จ๋า พี่จ๋าโต๊ะต้องตั้งตั้งป้ายเปล่าข้างล่างอ่ะ
เชิญครับ
ที่เอามา
คำอวยพรนะครับ นะ มากมายวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ขอให้อยู่กันจนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับอยู่กันจนแก่จนเฒ่า ใช้ไม้เท้าค้ำยัน กระบองก็คือ ยอดทองก็คือ ให้อยู่จนร่ำรวยนะครับ มีความ มั่นคงนะครับมีความมั่นคงมั่งคั่ง แล้วก็ กระบองก็คือให้มีวาสนาบารมีและก็ยอดเพชรยอดเพชรนะฮะ ก็คือให้มีคุณธรรมจริยธรรมในการครองชีวิตคู่นั่นเองนะครับ เราเป็นชาวพุทธครับการครองชีวิตคู่เนี่ยท่านบอกว่าต้องมีหลักธรรมนะครับในการครองชีวิต นะครับมีสัจจะธรรมะขันติจาคะเป็นเบื้องต้นครับมีสี่เสาสี่ประเภทสัจจะความ จริงใจต่อกันทั้งต่อหน้าและลับหลังนะครับ ธรรมะความข่มใจอยู่ด้วยกันสองคนอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง นะครับด้วย ความไม่เสถียรทางด้านอารมณ์เราเป็นปุถุชนก็เป็นธรรมดานะครับ
อันนี้อันนี้
ก็ขอให้มีความข่มใจ
อันอันนี้อันนี้อันนี้อะไรคะเนี่ยอันนี้เพื่อนเจ้าบ่าวปะคะ
น้ำขุ่นไว้ข้างในน้ำใสไว้ข้างนอกครับ
ใช่ปะ
ไม่แสดงออกจนเกินงามนะครับ ภาษาสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่างอนได้นะ แต่อย่างอนจนเกินงามนะ
เด็กป้วนเปี้ยน
<laughs> เออ
ไปอยู่หลังพี่จ๋ากับพี่การดิ
อันนี้ก็ต้องไปศึกษาดูว่าแค่ไหนจึงจะไม่เกินงามนะฮะ <laughs> นะครับนะฝ่ายอีกฝ่ายก็ต้องรู้จักง้อบ้างนะครับนะนะครับไม่ใช่ไม่ใส่ใจไม่สนใจนะครับ ขันตินะครับความอดทนนะครับความอดทนอดทนต่อ การทำงานอดทนต่ออาชีพอดทนต่ออารมณ์ของกันและกันนะครับนะ ต้องอดทนให้ได้แล้วก็ประการสุดท้ายจาคะครับ ความ สลัดทิ้งซึ่งอารมณ์ที่ ไม่ดีสลัดทิ้งซึ่งความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวนะครับนะทำให้เราเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับนี่คือหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระองค์ท่านสอนมานะครับ นะ แล้วก็ให้ทำหน้าที่ที่ดีต่อกันนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวก็ตามนะครับ เมื่อต่างคนต่างทำหน้าที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวงในชีวิตครอบครัวนะครับก็คือความสุขนั่นเอง นะครับน้ำสังก็เป็นน้ำพระพุทธมนต์นะครับ จุดสามจุดที่คุณพ่อเจิมให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้องมาจากอิสวาสุครับก็คือการอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยแก้วสามประการพระพุทธธรรมพระสงฆ์มาสถิตเสถียรเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ส่งพระคุณบันดาลให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะครับ
นานๆนะหนังเบาหน่อย คุยกันนะ มีความสุขนะจ๋า ยืนยาวยืนยาวหมื่นปีนะ หวาน แล้วปู่พ่อเขา
พี่จ๋าพี่จ๋าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ชุดไทยแบบยืนถ่ายกันแบบให้หมดใช่ไหม
เจริญนะลูกนะ
ค่ะ
คุยแล้ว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 มันยุ่งอะไรเนี่ยนะ
ร้อน
ร้อน ร้อนไป